สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับกับกัปตันเมธกำแพงเพชรนะครับ อยู่ที่ช่อง MM Cactus Channel นะครับ วันนี้นะครับ พาทุกท่านมาจ่อกล้องที่ตอลูกผสมนะครับตอลูกผสมของเรา ตอลูกผสมเป็นตออะไรผสมกับอะไร อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่มีใครตอบได้นะครับ มันใครเป็นคนไปตั้งชื่อให้เป็นตอลูกผสมก็ไม่รู้นะครับ แล้วไม่มีใครสามารถตอบได้เลยนะครับ จากที่ผมรู้จักนะ คนที่ผมไม่รู้จักผมก็ไม่รู้ว่าเขาอาจจะตอบได้ก็ได้นะครับ คนที่ผม รู้จักเขาบอกว่าตอบไม่ได้เหมือนกัน มันไม่มีอะไรผสมกับอะไร เขาก็ไม่รู้นะครับ หรือว่ามันเป็นตออย่างนี้อยู่แล้ว มันไม่ได้ผสม แต่ว่าไปมีคนไปเอาไปเรียกว่าลูกผสม มันก็เลยเป็นชื่อลูกผสมนะครับ เมื่อสมมติ อย่าง มีหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งอย่างเช่นดงเนี่ยดงตะจันอะไรเงี้ยครับ ก็คือตะจันไปอยู่ แล้วเขา ไม่รู้จะเรียกอะไรเขาเรียกว่าไอ้ดงของตะจันอะไรเงี้ยนะฮะกลายเป็นชื่อดงตะจันนะฮะ อย่างไอ้ตอลูกผสมก็ไม่รู้เรียกตออะไรก็เลยเรียกตอลูกผสมก็เรียกกันต่อๆกันมาหรือเปล่านะครับ ทฤษฎีนี้ผมคิดว่าค่อนข้างน่าจะเป็นไปได้ <laughs> สูงสุด ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ผมมั่วๆไป <laughs> อย่าไปถือสากันนะ โอเค วันนี้มาเจาะกล้องที่ตอลูกผสมทำไมนะครับ จะมาให้ดูความเจริญเติบโตของเขานะครับ นี่ ดูนะครับ จากตอที่เราซื้อมาตอนนู้นถ่ายคลิปกันนะครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเข้าไปดูกันเยอะๆนะฮะ ก็เอามาปักกันปลูกกันนะครับ แล้วก็ นี่เขาแตกท่อนที่หนึ่งมาท่อนนี้เราตัดไปแล้ว ตัดไปทำพันธุ์ตรงนู้น นู่น เดี๋ยวพาไปดูรุ่นลูกรุ่นที่หนึ่งเบลเลอร์นะฮะเบลเลอร์ รุ่นที่สองออกมาอีกแล้วนี่รุ่นที่สองแต่เขาก็โตไปเรื่อยนะครับ นี่ดูเหมือนเนื้อจะใหญ่ด้วยนะครับ รุ่นที่สองนะฮะถ้าเกิดรุ่นที่สองออก ตัดปุ๊บมีรุ่นที่สามแน่นอน เราจะให้ดูอะไร <laughs> ให้ดูว่ามันสวยดี ผมก็เลยเอามาอวดนะครับ ของสวยๆอย่างนี้ก็เก็บไว้ดูคนเดียวมันก็ยังไงอยู่นะฮะ จริงๆเก็บไว้ดูคนเดียวก็ยังไงอยู่ เพราะว่าเราก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆได้เห็นพร้อมๆกันกับผม ผมเห็นคนเดียวผมก็เฮ้ย มันก็สวยดีอย่างเงี้ยอยากให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ มาดูแถวๆนี้ นี่ลองดูมุมนี้นะฮะนี่ ไม่รู้เห็นชัดหรือเปล่านี่นะครับ สวยไหม นะฮะเดี๋ยวผมกดกล้องลงไปอีกนี่นะฮะจะได้เห็นแบบสวยๆหน่อย นี่นะครับ มาดูรุ่นลูกของเขานะครับ นี่ มาดูตรงนี้ รุ่นใหญ่ๆนี่รุ่นลูกรุ่นที่หนึ่งนะที่ผมตัดมาปลูกนะได้เบลเลอร์เลยท่อนเบลเลอร์นะ นี่เผลอใหญ่เท่าตอสามเหลี่ยมแล้วเนี่ยนะฮะ ใหญ่มากนะครับ นะฮะดูสิ ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวก็ทำพันธุ์แล้วก็ออกหน่อก็คง ผมจะอาจจะต้องตัดแบ่งขายบ้างนะครับอาจจะแบ่งสะสมอะไรอย่างนี้ เพราะว่าตอ มันเต็มนะครับ พื้นที่มันเต็มนะครับ ปลูกไม่ไหวนะครับ ตอลูกผสมนะครับ แต่ยังไม่ต้องทักมาตอนนี้ก็ได้ รออีกสัก แป๊บหนึ่งนะครับ ไม่รู้ เหมือนกันต้องใช้ระยะเวลาโตประมาณ3 เดือนตอลูกผสมนะครับ ก็จะแบ่งขายเพราะว่า พื้นที่เต็มแล้วนี่ ตรงนี้ก็ตอลูกผสม ตรงนั้นก็ตอสามเหลี่ยมเต็มไปหมด นี่นะครับ มีแบบนี่ไม้เมล็ดก็มีนะครับกำลังโตกันนะครับ เดี๋ยวต้องแบ่งขายนะครับ แต่ยังไม่รู้ต้องศึกษาเรื่องขนส่งเพราะว่าน้ำหนักมันเยอะนะฮะ ส่งไปรษณีย์อาจจะแพงหน่อยอะไร J&T อาจจะถูกแต่ว่า ถ้าบอกว่าต้นไม้อะไรเงี้ยอยู่ในกล่องเนี้ยเขาไม่ให้ส่งนะครับ ส่งไม่ได้นะครับ แต่ถูกดีนะครับ แต่ต้องแอบเอานะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำยังไงนะครับ ต้องไปศึกษาอีกทีนึงนะครับ เรื่องขนส่ง หรือว่าจะส่งเคอรี่นะครับ หรือยังไงดีนะครับ อาจจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยแนะนำเนาะขนส่งต่อนะครับ ขนส่งต่อราคาถูกอะไรเงี้ยเก็บแค่80 บาท70 บาทอย่างเงี้ยนะครับ ชุดต่อไปบวกเพิ่ม20อะไรอย่างเงี้ยนะฮะค่าขนส่งนะครับ ต่อจัดชุด10 ต่อ20 ต่อ300 500นะฮะ ลองครับ ลองเสนอกันมานะครับ ว่าใช้ขนส่งอะไรดีนะครับ แล้วควรเก็บ ค่าส่งประมาณกี่บาทกี่ต่ออะไรอย่างงี้ สมมติ ผมเคยส่งอะไรคอมเมนต์มาได้ ผมเคยส่ง100 ต่อนะครับ เก็บค่าส่ง120 บาทอะไรอย่างงี้ ขาดทุนอะไรอย่างงี้ลองคอมเมนต์มาได้นะครับ หรือ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าส่งยังไง ผมไปเก็บค่าส่งเขา200นะครับผมจ่ายค่าส่งจริงๆ80 บาทอะไรอย่างงี้ ได้กำไรค่าส่งอะไรอย่างงี้ก็ลองพูดคุยกันได้นะครับ จะได้ศึกษากันนะครับ ผมก็ได้ศึกษาด้วยนะ โอเค วันนี้ก็พามาดูต่อนะครับ เพื่อที่จะบอกว่าใกล้จะพร้อมจำหน่ายแล้วนะครับ ตอลูกผสมของเรานะ อีกไม่นานนะครับ ได้แบ่งปันขายทั้งเพจหรือทางไลน์ดี จริงๆทางไลน์ก็ไม่อยากขายเท่าไหร่ เดี๋ยวขายทั้งเพจนะครับ อาจจะขายทั้งเพจ MM Cactus อะไรอย่างเงี้ยนะ หรือขายทั้งกลุ่มก็ได้ ดูก่อนนะครับ ดูก่อน เพราะว่า MM Cactus เราก็เป็นเจ้าของกลุ่มเองนะครับ ไม่ใช่ว่าไปขายกลุ่มอื่นนะครับ เราสร้างกลุ่มของเราเองแล้วนะครับ กลุ่มซื้อขายกระบองเพชรนะครับ รวมพล คนรักแคคตัสนะครับ ชื่อกลุ่มรวมพลคนรักแคคตัสนะครับ search ใน Facebook ขึ้นเลยนะครับ โอเค วันนี้ก็ไปแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบนะครับ กด Subscribe ไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็ กดไลค์กดแชร์ครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย